ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะพาไปชมโบราณสถานชื่อว่าวัดพระนอนครับ โดยที่จุดที่จะพาไปชมตรงนี้ คือวิหารพระนอนครับจุดนี้คือจุดที่เป็นตำแหน่งที่มีการสันนิษฐานว่าประดิษฐานพระนอนมาก่อนนะครับ อยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรครับ เมืองมรดกโลกที่ขึ้นทะเบียนพร้อมๆกับสุโขทัยและศรีสัชนาลัย ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ กับยูเนสโกนะครับ วิธีการพาไปชมจะเป็นการไปชมแผนที่แบบสามมิตินะครับ โดยที่การถ่ายภาพถ่ายคลิปนั้นใช้วิธีเดินสแกนนะครับ เห็นมุมสูงแบบนี้ไม่ใช่การใช้โดรนนะครับ เพราะว่ารอบๆยังมีต้นไม้มีมุมที่บัง มันการจะถ่ายภาพได้แบบไม่มีสิ่งใดมาบดบังเนี่ยนะครับ ใช้โดรนอาจจะได้บางมุมไม่ได้ครบ ที่สำคัญคือในนี้เราสามารถเดินเข้าไปด้านในได้ครับ ไปชมด้านในได้ เทคโนโลยีที่ใช้ก็คือกล้อง Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ หรือ เอ็กซ์ สี่ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็นำมาทำใน CupixVista ของเว็บไซต์นะครับ เขาจะมี Cloud เอ ไอ ที่ประมวลผลแบบนี้ให้เรา ตัวเราเดินบันทึกคลิปก็พอ เดี๋ยวให้ชมว่าผมเดินบันทึกจากไหนไปไหนนะครับ นี่คือเส้นทางที่เดินบันทึกคลิปวิดีโอรอบๆ เรียกว่ามันคือเทคโนโลยีการสแกนครับ ยิ่งเราสามารถจะยื่นกล้องขึ้นสูงที่สุดเท่าไหร่ได้ยิ่ง ยิ่งเห็นการสแกนนะครับ จุดไหนที่กล้องไปไม่ถึงก็จะเนี่ยครับ อย่างข้างบนก็จะเห็นสีดำๆเพราะสแกนไม่ถึงนะครับ นี่คือตัวอย่างการใช้เทคโนโลยีนะครับ ทีนี้ลองยกขึ้นให้ดูนิดหนึ่งครับ นี่ครับ นี่คือความสูงของกล้องนะครับ ช่วงรอบนอกก็มีการเดินสองชั้น เดินใกล้เดินห่างครับ หลังจากนั้นก็มีการยกตรงกลาง แล้วก็ยกสูง ส่วนด้านในนั้นจะมีการยกสูงขึ้นไปอีก เนื่องจากต้องการเก็บส่วนสันข้างบนตรงนี้ครับ ของผนังด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าบางส่วนอย่างเช่นตัวนี้สแกนได้ไม่หมด ก็จะเห็นใสๆลอยๆ เพราะว่าผนังอยู่ด้านในนะครับ ไม่เหมาะไม่สามารถแล้วก็ไม่ควรนะครับ ขึ้นไปเดินตรงนี้ด้วย เพราะว่าเคยเป็นแท่นฐานประดิษฐานพระนอนครับ ไม้ที่ยื่นขึ้นไปก็สูงประมาณยาว สาม เมตร บวกกับตัวเราก็จะได้ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ อันนี้คือเส้นทางที่เดินไป ทีนี้สิ่งที่แอปพลิเคชันตัวนี้เขาให้เราได้นะครับ ที่เว็บไซต์ CupixVista ตัวนี้แล้วก็ใช้กล้อง Insta สามหกศูนย์ มันจะมีการเดินชมแบบ Virtual Tour ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น จุดนี้ ถ้าเราจะ walk to เดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งว่าผมหมุนกล้องไปด้านไหนเป็นยังไงนะครับ อ่า เราต้องกลับด้านสักนิดหนึ่ง up Q W อ่า เดี๋ยวผมต้องดูคำสั่งของเขานิดหนึ่งนะครับ เป็น walk to นอกจากนั้นก็มี virtual tour เดี๋ยวตัว walk to ผมพยายามทำให้อีกรอบหนึ่งพอดีกลับหมุนด้านนะครับ มุมนี้น่าสนใจ เราสามารถจะคลิก bubble ครับ แต่ละก้อนที่เห็นนี้แล้วเข้าไปชมด้านไหน อย่างเช่นจุดนี้ครับ bubble ตัวนี้ เราสามารถที่จะหมุนชมได้ นี่คือแท่นฐาน เรียกว่าเป็น virtual tour ไม่ต้องไปเองกดแบบนี้ดูได้เลยครับ หรือไปดูตรงเสาตรงนี้ เสาสูงๆ น้ำหนัก สิบสี่ ตันนะครับ นี่คือเสาศิลาแลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่เป็นท่อนเดียวไม่มีการต่อเสานะครับ หรือเราเข้ามาชมในบริเวณนี้ เพื่อดูว่าเราเดินขอบรอบนอกเป็นอย่างไร หรือยืนอยู่จุดนี้ ด้านหลังเป็นเจดีย์ประธาน ที่ผมไม่ได้เดินไปสำรวจนะครับ ไม่ได้ไปสแกนด้านฝั่งซ้ายครับ อันนี้เรียกว่าเป็นการชมต่างจากครับต่างจากการถ่ายมุมสูงด้วยโดรน สมมติว่าผมถ่ายมุมสูงแบบนี้ด้วยโดรน ก็จะเห็นภาพแบบนี้แต่ไม่สามารถลงลึกเข้าไปข้างในได้ครับ เดี๋ยวเราลองดูการ walk through อีกครั้งหนึ่ง first first person first person ผมจะมาชมมุมนี้ครับ ผมก็คลิกแล้ว ถ้าผมกด W นะครับ นี่ครับ W ผมก็จะ walk เข้าไปแล้ว เดินเข้าไปชมด้านใน ไปชมเหมือนกับเล่นเกมเลยครับ เหมือนสไตล์เล่นเกมนะครับ เดินไปเราลองดู มุมนี้คืออะไรอ่าเดินไปนิดนึง มุม มุมนี้นะครับ ที่ท่านเห็นเป็นแถบยาวๆตรงนี้ เรียกว่าอาสนะสงฆ์ ตรงนี้คืออาสนะสงฆ์คืออาสน์สงฆ์นั่นเอง เราก็เดินมาข้างหน้า ครับเขามี first person mode ตัวนี้สำหรับที่จะเดินเข้าไปข้างในได้ ครับ ก็ น่าสนใจครับ เราสามารถจะเดินลัดเลาะไปอย่างจุดนี้ถ้าผมจะเดินลัดไปนี่นะครับ กดชิปค้างตามด้วย W วิ่งผ่านเสาไปเลยครับ โอ้ สำหรับท่านที่จะทำเกมผมว่า ทรี ดี แบบนี้เรียกว่า ทรี ดี Map นะครับ โดยที่ วิธีทำเขาจะมี เรียกว่า CupixVista ตัวนี้เขาจะประมวลผลให้เรา จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ผมกำลังประมวลผลอยู่ อันหนึ่งนี่ครับกำลังใช้เวลาประมวลผลอยู่ เป็นวัดรามรณรงค์ครับวัดรามรณรงค์ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเดี๋ยวติดตามชมนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมเพราะว่าเป็นวัดที่ เจดีย์ประธานไม่สูงมากถ้าสูงเราจะสแกนไม่หมดไม่ถึงนะครับ เราก็กลับมา หรืออย่างแบบนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่คือโบราณสถานวัดช้างรอบโทษนะวัดช้างรอบ อ่านไม่ต่อเนื่อง ผมเขาไม่อนุญาตให้ขึ้นด้านบนนะครับปัจจุบันนี้ทางอุทยานประวัติศาสตร์ไม่อนุญาตให้ขึ้นด้านบน มาเลยเป็นโล่งๆโปร่งๆหรือมุมแบบนี้ครับ หายไปมุมหนึ่ง เนื่องจากมี พนักงาน ตัดหญ้ากำลังอยู่บริเวณนี้นะครับตัดผมเข้าไปใกล้มันจะมีเศษ หินกรวดกระเด็นนะครับ ผมก็เลยเดินอ้อมด้านดูวิธีเดินผม ผมก็เดินอ้อมด้านนอกนะครับไม่ ไม่สามารถมาบริเวณนี้ได้ คือคือเราไปได้เวลานั้นพอดีที่ พี่ๆเขากำลังตัดหญ้าอยู่ ก็เลยเดินอ้อมด้านนอกแบบนี้นะครับ ตรงนี้เลยหายไป แต่อย่างไรก็ตามเราสามารถที่จะได้ประโยชน์จาก การไปชมใกล้ๆครับ อย่างเช่นจุดนี้ผมอยากจะไปชม ลักษณะของ ปูนปั้น สร้อยคอใบละกา แบบนี้ได้เลยครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวเรากลับมา กลับมาที่ วิหารพระนอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีข้อที่ให้คำแนะนำสำหรับท่านที่สนใจเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องตั้งกล้องตรงอย่างเดียวนะครับ เหนือศีรษะ เราสามารถยื่นไปจุดไหนจิ้มจุดนั้น แล้วจุดไหนอยากได้รายละเอียดก็ค้างไว้นานๆ อย่างเช่นจุดนี้ ผมพลาดที่ไม่ได้ค้างไว้นานๆ แล้วเดินผ่านห่างๆ ตรงนี้เลยหายไป หมายถึงเหนือเสาตรงนี้นะครับ เหนือเสาตรงนี้ เพราะวิธีการในการไปครั้งต่อไป ผมก็ต้องเดินเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ แล้วก็เอาไม้จิ้มไปเหนือตรงนี้ครับ จะได้เก็บรายละเอียดตรงนี้ได้ ครับก็เป็นการสแกนคำว่าการสแกนคือ เอ ไอ เขาจะรู้เองว่าเราอยู่ตำแหน่งไหน แล้วตรงนั้นมีถ่ายอะไรกี่รอบครับ แล้วโหมดของการถ่ายด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เป็นโหมด Time Lapse นะครับ เป็น Time Lapse ก็คือถ่ายแบบ ห้า วิ ศูนย์จุดห้า วิ ถึงจะเก็บคลิปทีหนึ่งเก็บภาพทีหนึ่ง Time Lapse มันก็เลยตัดตัวคนตัดตัวเราซึ่งอยู่ในซึ่งเป็นคนถืออุปกรณ์ แล้ว เอ ไอ เขาจะ detect เขาจะเช็คว่านี่คือคนถือกล้องมันจะหายไป สังเกตจะไม่เห็นตัวเราอยู่ในนี้ครับ นี่คือเครื่องมือที่น่าสนใจกล่าวโดยสรุปนะครับ เวลาไปถ่ายคลิปถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับ เขาจะให้เราถ่ายอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันของของ CupixVista เป็นเป็น timer เป็นตัวคุมเวลา แต่ถ้าเราไม่ไม่สะดวกแบบนี้ก็ไม่เป็นไร เราก็ถ่ายด้วยการจับเวลานาฬิกาเราเองครับ เป็น Time Lapse ตั้งกล้อง Insta สามหกศูนย์ x สี่ เป็น Time Lapse แล้วก็ถ่ายแบบนี้เลยครับ หัวใจสำคัญคือการวางแผนว่าเราจะเดินจากไหนไปไหนใน ยี่สิบ นาทีนี้ ยี่สิบ นาทีนี้เราจะเดินไปไหนจากไหนไปไหน และที่สำคัญคือคำแนะนำของแอปของเว็บไซต์นะครับ ก็คือเราเดินไปไหนก็ได้ แต่สุดท้ายควรจะมาจบที่เดิมครับมาจบที่เดิมเห็นไหมจุดนี้นะครับ คือจุดที่จบส่วนในภาพนี้เขาคำแนะนำเขาคือให้เดินด้วย speed ปกติถ้าสีเหลืองๆคือเดินเร็วไป over speed ถ้าสีแดงคือเร็วมากครับเร็วเกินเหตุ เนื่องจากเขาจำเป็นต้องสแกน เขาสแกนคำว่าสแกนคือภาพครับ ไม่ใช่วิดีโอนะครับ เป็นภาพ เพราะฉะนั้นจุดแต่ละจุดที่สำคัญสำคัญไม่ควรจะเคลื่อนผ่านเร็วไป ยกค้างไว้ตัวเราเดินแต่ตัวกล้องอาจจะอยู่ที่เดิมเพื่อสแกนตรงนั้นให้ละเอียดนั่นเอง หยุดที่เดิมสแกนวางแผน ถ้ามันเป็นพื้นที่ที่กว้างอย่างเช่นที่นี่นะครับ ที่นี่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างก็ควรจะแบ่ง area อย่างเช่นฝั่งนี้ผมให้ดูฝั่งนี้นิดนึง ยังมีอุโบสถอยู่ด้านหน้าอีกครับ ถ้าผมไปสแกนอุโบสถด้วยบวกเวลาแล้วอาจจะ มินมินยี่สิบนาทีเกินเกินเนื่องจากอุโบสถผมก็ต้องขึ้นไปสแกนข้างบนเดินรอบด้านนอกสองรอบ ยกสูงข้างบนข้างในก็ยกสูงสักสามชั้น ระดับสายตาระดับกลางแล้วก็สูงขึ้นไปเหนือเสา ครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูว่าการวางแผนก็สำคัญนั่นเอง สำหรับที่โบราณสถานวัดพระนอนนะครับ มีจุดหนึ่งน่าสนใจ อันนี้เป็นตัวอย่างการสาธิตว่าพอถึงจุดหนึ่งเราอาจจะ อยากจะนำเสนอข้อมูลบางอย่าง จุดที่น่าสนใจอยู่ผมให้ดูบนพื้นครับ บนพื้นคือตรงนี้ครับ ตรงนี้คือ รอยพระบาทเป็นเป็นข้อเท้านะครับ เป็นข้อเท้าส่วนของพระนอนที่หลงเหลืออยู่ ถ้าหมุนไปนิดหนึ่งก็จะเจอคนถ่ายคลิปอยู่มุมขวามือ ครับ ในการดูแบบ Virtual Tour นี่คือตัวอย่างการประยุกต์ใช้งานจริงกับอุปกรณ์เทคโนโลยีที่เราซื้อมานะครับ ซื้อมาใช้ก็เล่นให้มันคุ้ม กับอุปกรณ์ ถ้าเล่นได้ด้วยการใช้ประโยชน์ก็จะยิ่งดีเป็นอย่างยิ่งครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการเอามาใช้ จริงๆนะครับ ใช้จริงๆในงานนำเสนอข้อมูลภาพโบราณสถาน ซึ่งวันนี้ได้นำเสนอให้เห็นมุมมองต่างๆนะครับ ส่วนการนำออกไปใช้งานปัจจุบัน ยังอยู่ที่เว็บไซต์ของเขาอยู่ไม่ได้ออกไปข้างนอก หมายถึงการชมการ หมุนไปหมุนมานี่ยังอยู่ที่นี่อยู่นะครับ กด Control ค้างก็จะสามารถเลื่อนทั้งภาพ ดึงเมาส์ด้านล่างก็จะเป็นการเอียง ถ้าจะถ่ายภาพนี้ออกไปใช้ก็ capture จอปกตินะครับ อย่างเช่นผมทำการ capture จอตรงนี้ ผมก็ capture จอแบบนี้ ก็เอานี้ออกไปใช้ หลักการคือแบบนี้นะครับ เผื่อท่านเห็นเกิดคำถามแล้วจะเอาไปใช้ยังไง ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ เพื่อนๆที่สนใจแนว ทรี ดี แบบนี้นะครับ จะได้ เริ่มทำพื้นที่สวนสาธารณะนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว การปีนเขาหรือหรือบางมุมเป็นการรีวิวในแบบ ทรี ดี ของสถานที่นะครับ เร็วๆนี้อย่าลืมติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะมี จะทำเส้นทางเขาหน่อที่นครสวรรค์ เขาหลวงที่สุโขทัยนะครับ ลานกลางเต็นท์ลานตั้งแคมป์ด้านบน หรือตามจุดชมวิวต่างๆ ด้านบนเขาเดี๋ยวจะนำมาให้ชมต่อไป ดูว่าไปสแกนในธรรมชาติจริงๆจังๆจะเป็นแบบไหนนะครับ ด้วย Insta สามหกศูนย์ x โฟร์ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับ หวังว่า ท่านจะได้ประโยชน์มุมมองในการใช้งานบางอย่าง มีข้อคำถามก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ แล้วเราจะได้พบกับการเรียนรู้เรื่อยๆครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ